มาครับเดี๋ยววันนี้พี่อาร์ตเคาะมาอุ้ย พี่อาร์ตยังไปได้ยอ พี่อาร์ตจับแล้วพี่อาร์ตจับขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้ พี่อาร์ต ส่งให้โอ้เปิดมา เบนหลุดเข้าไปเบนส่งให้พี่อาร์ต พี่อาร์ตนะพี่อาร์ตได้ไปโล่งๆเข้าไปแล้ว 1-0 ปึ๊บส่งให้ฟิล์มส่งให้พี่เปอร์ชู สั้นครับแต่วันนี้ฟิล์ม rebound ได้ทันแล้วส่งให้คิว พี่คิวเด็ก คิวชุดไปไม่เข้าแล้วพี่เปอร์มาต่อซ้ำชูดไม่เข้า ไม่ <laughs> ลงครับไม่ลงอีกแล้วไม่ลงอีกแล้ว rebound ได้อีกแล้วเอาไอ้เต้ยออกเตยครับ ครับจังหวะนี้มาต่อครับโอ้โหแสบตาเลยครับ โอ้ยโดนเต็มโบกครับ พี่เตยมาส่งให้พี่อาร์ต ปง โอ้ย 2-1เตยเสียพีครับ เบนมาคือโป่ง ผมไม่เฟก เฮ้ยไม่ กล้องกูไปเลย ชูไปไม่เข้าครับอ้าวลืมสกอร์แล้วจังหวะนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย มามันเฟก พี่เปิดหลุดโล่งๆมาไม่เข้าโอ้ พี่เตยส่งให้พี่อาร์ต ปุ๊บจับยัง ปุ๊บ ไปมาชู พี่อาร์ตล่างพราม ฟิล์มมาโอ้หน้าส้มจัดเลย1-2ไปเข้าบ้าง พี่อาร์ต ไม่ล่างทองแต่ละคนนี่ฟิล์มป้องกันยอดโอ้ เป็นหลุดไปแล้วโอ้ ลบครับ เขาเจ๋ง พี่เปิดมา ผมไม่เห็นกรอบสี่เหลี่ยมโทษครับพี่โอ้ยสองใครเฮ้ยสองใคร คิวมาชูดโป้ง ไม่เข้าโป้ง โอ้ยมาจัดพี่เปิดมาแล้วสกอร์แรกของวัน โอ้ยไอ้เหี้ยเฟกโหดไม่กล้องกูไปด้วยแล้ว 26 26 6ใช่ไหมวะเฮ้ย โอ้ 6-3ครับ ใช่ไหมไม่รู้ คิวพี่คิวเฮ้ยพี่คิวได้ไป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  ปึ๊บโอ้ย โอ้ย ไม่ตกหัวใครครับเมื่อกี้ ตีมา ส่งให้ พี่เปอร์มา
โชคดีเพียงพี่จะจ่ายเนี่ย
ฟิล์มชู ปั๊บนี่ไงใส่มาพี่อาร์ตไปพี่อาร์ตปึ๊บไม่เฟกกู ใหญ่มากๆ เฮ้ย ฟิล์มบ้าฟิล์มซ้ำฟิล์มซ้ำไม่ได้ฟิล์ม rebound ได้อีกฟิล์มซ้ำไปเอ้ย 6 7 ยานมาเต้ยป้องกันโคยอะไรเอ้ยพี่เต้ยเอ้ย โอ้ยป๊อปสั้น หนอนหนงมาไงครับ ไอ้นงติดกล้องเออ เดี๋ยวนะ โป้ง รู้ไหมกูพากตั้งนานตั้งแต่ถ่ายคลิปมากูพากหมดเลยเนี่ย กูพากตอนมึงแหลมด้วย พี่คิวมาครับจังหวะนี้พี่คิวโอ้ยพี่คิวดวลวันกับเต้ยพี่คิวชุดไป เงาสัตว์แรงเกินทำที่อะไร ฟิล์มทำได้แล้วก็ส่งให้เบนเทนแล้วเบนเทนส่งให้พี่อาร์พี่อาร์มา ชุด โอ้โหเต็มมือไอ้เต้ยเต้ยส่งให้ใครเต้ยส่งให้ฟิล์มครับแต่ฟิล์มอยู่คนละทีม โอ้โหแม่งเหยียบเฮียป้องกันเป็นไหม อ๋อ พี่อาร์ rebound ได้พี่อาร์ส่งให้เบนเทนเบนเทนชูดลง สัตว์ พี่อาร์มาชูดอีกไม่เข้า มา เออ ตัวนี้ผ่านง่ายอยู่ สั้นสั้นสั้น ส่งผ้าไง ชูด จำได้ ไม่ขอดูสูงนะ ใช่แล้วเอ้ยสกอร์ตามมาอย่างไวอ่ะ เฮ้ย7 เท่าอย่างเร็วอ่ะ เฮ้ย อย่าพลาดเลยครับสกอร์7-7เดือดเกิน เฮ้ย เออ ชูมือ โอ้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ